สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ Review Style Ball คลิปนี้ผมจะมารีวิว R2 Powered ที่มันรูปแบบของโมเดลงานสำเร็จที่เป็นสินค้าธรรมดาจากค่าย Sentinel แล้วก็วางจำหน่ายเมื่อเดือน 4 ปี 2022 ในราคา 22,000 เยนหรือเงินไทยประมาณ 6,000 บาทครับ โดยสำหรับด้านหน้าก็จะมีการบอกชื่อลาย Riobot Transform Combine จาก Super Robot Wars Original Generation แล้วก็ชื่อสินค้าว่า R2 Powered หรือ Real Personal Trooper Type 2 Powered ครับ ส่วนด้านซ้ายจะเป็น R2 Powered กำลังถือ Magna Beam Rifle แล้วก็มีโลโก้ Super Robot Wars OG ด้วยครับ ส่วนด้านขวาจะเป็นการนำ Hi-So Launcher มาติดตั้งกับ R2 Powered ครับ ส่วนด้านบนจะเป็นส่วนกลางลำตัวของ SRX แล้วก็นำมาต่อกับกล่อง R1 ได้ครับ โดยจะมีตัวหนังสือภาษาอังกฤษว่า Robot ด้วยครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นการ close up ส่วนหน้าอกของ SRX ครับ ในส่วนต่อมาจะเป็นการแกะกล่องแล้วนะครับ แล้วก็ด้านในจะมีถาดพลาสติก 2 ถาดกับคู่มือ 1 เล่ม และถ้าใครต้องการดูรูปภาพนิ่งสามารถเลือกดูได้ที่ Facebook Page Review Style Ball นะครับ แล้วก็ถาดแรกจะมีตัว R2 ที่ถูกแยกโล่ส่วนแขนออก แล้วก็มีโล่ส่วนเกราะหัวไหล่ทั้งสองข้างรวมถึง Hi-So Launcher และมือเปลี่ยน 3 คู่ครับ ถาดที่ 2 จะมีดาบ Z.O sword แล้วก็ปืน Magna Beam Rifle แล้วก็ส่วนฐานครับสำหรับคู่มือที่มาภายในกล่องนะครับ หน้าแรกก็จะมีการบอกจำนวนของที่มาทั้งหมด แล้วก็วิธีการติดตั้งกับส่วนฐาน แล้วก็มาจุดขยับส่วนขา แล้วก็วิธีการติดตั้งโล่ตรงเกราะหัวไหล่ แล้วก็มา Hi-So Launcher ทั้ง 2 กระบอกครับ ต่อมาจะเป็นวิธีการถือ Magna Beam Rifle แล้วก็วิธีการเปลี่ยนร่างเพื่อนำไปรวมร่างกายเป็น SRX นะครับ โดยที่ส่วนของ Hi-So Launcher ก็จะแปลงเป็นส่วนแขนทั้งสองข้าง แล้วก็มีการบอกขั้นตอนการนำ R1 เข้ามาติดตั้งหลังจากที่เราแปลงส่วนของ R2 Powered เป็นลำตัวของ SRX เรียบร้อยแล้วนะครับ และ 2 หน้าสุดท้ายก็จะเป็นดาบ Z.O sword ครับ แล้วก็มีการให้ใบ warranty มาด้วยครับสำหรับตัว R2 จะมีการลงสีน้ำเงินที่เป็นเอกลักษณ์สำหรับเกราะด้านนอก โดยจะมีบางส่วนที่มีสีขาวสีเหลืองและสีดำเข้ามาเป็นรายละเอียดตามส่วนเกราะต่างๆ แล้วก็ยังมีการลงสี gunmetal หรือสีเทาเข้มโทนเมทัลลิกตามเกราะด้านนอกและโครงด้านในหรือจุดขยับ และส่วนดวงตาที่เป็นสีเขียวเมทัลลิกก็ยังนำมาเล่นคู่กับไฟ black light ได้ด้วยครับ เราก็จะมีส่วนสูงตั้งแต่ส่วนเท้าจนถึงส่วนหัวไม่รวมปลายเขาอยู่ที่ประมาณ 12 เซนติเมตรครับสำหรับจุดขยับจุดแรกก็จะเป็นส่วนหัวที่เราหมุนมาทางด้านซ้ายแล้วก็หมุนมาทางด้านขวาได้นะครับ โดยสำหรับตอนที่เราหมุนมาทางด้านซ้ายกับหมุนมาทางด้านขวาจะต้องระวังชิ้นส่วนเกราะตรงหน้าอกด้านบนตรงนี้ด้วยครับ ส่วนคอจะเป็นแกนหมุนขึ้นมาทางด้านหน้า แล้วก็หมุนลงมาทางด้านในแนวนี้ได้นะครับ และถ้าเราทำการหมุนขึ้นมาทางด้านหน้า ก็จะทำให้ส่วนหัวมีเรื่องของมุมก้มกับมุมเงยได้ด้วยนะครับ เพราะส่วนหัวจะเป็นแกนข้อต่อที่เป็นบอลจอยครับ แล้วก็ระหว่างหน้าอกกับส่วนแขนจะเป็นการใช้แกนหมุนได้ครบ 360 องศา หัวไหล่กางขึ้นมาทางด้านข้างได้ประมาณ 45 องศานะครับ ส่วนต้นแขนก็ยังเป็นแกนหมุนได้ครบ 360 องศาด้วยครับ ส่วนข้อศอกก็จะเป็นการใช้จุดขยับจุดเดียวนะครับ จะทำให้งอขึ้นมาได้สูงประมาณ 90 องศานะครับ และส่วนมือจะเป็นบอลจอยที่หมุนได้ครบ 360 องศารวมถึงโยกขึ้นมาทางด้านบนกับโยกลงมาทางด้านล่างแนวนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเอียงเข้าด้านในเอียงออกด้านนอกก็ได้เหมือนกันครับสำหรับส่วนขาก่อนอื่นเราจะต้องนำชิ้นส่วนที่ติดมาตั้งแต่ทีแรกที่ใช้ในการติดกับแกนฐานส่วนนี้แกะออกมานะครับ โดยจะเริ่มจากการนำกรอบสีน้ำเงินที่ติดส่วนเอวส่วนนี้แกะออกมานะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการก้มช่วงลำตัวด้านบนลงมาทางด้านหน้า แล้วก็ดึงชิ้นส่วนที่เราต้องการส่วนนี้แกะออกมาครับ ก็จะทำให้ส่วนวางขาสามารถหมุนขึ้นกับหมุนลงได้แล้วครับ เราก็ยังก้าวขึ้นมาทางด้านหน้าได้สูงประมาณนี้ก่อนนะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะก้าวได้มากยิ่งขึ้น เราจะต้องหมุนส่วนต้นขาออกมาทางด้านนอก ก็จะทำให้ก้าวขึ้นมาได้สูงถึงขนาดนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ก้าวมาทางด้านหลังได้สูงประมาณนี้ด้วยครับ และส่วนต้นขาก็ยังมีแกนหมุนขึ้นมาทางด้านข้างได้สูงประมาณ 45 องศาด้วยครับส่วนหัวเข่าเราจะต้องดึงแกนข้อต่อที่เก็บไว้ด้านในลงมาทางด้านล่างก่อนนะครับเพื่อให้ส่วนหัวเข่าสามารถงอมาทางด้านหลังได้สูงประมาณนี้ครับและส่วนข้อเท้าจุดแรกจะหมุนขึ้นมาทางด้านหน้ากับหมุนมาทางด้านหลังได้นะครับแล้วจุดที่ 2 ก็ยังหมุนเข้ามาทางด้านในกับหมุนออกมาทางด้านนอกอีกแนวแบบนี้ได้ครับแล้วเราก็ยังสามารถนำชิ้นส่วนที่ใช้ในการรวมร่างกายเป็น SRX มาติดเข้ากับส่วนหลังของ R2 ได้ครับเริ่มจากการนำเกราะส่วนเอวแกะออกมาครับแล้วเราก็จะนำชิ้นส่วนมาใส่เข้าช่องว่างที่อยู่ตรงเกราะด้านหลังให้เป็นแบบนี้ครับแล้วเราก็จะหมุนช่วงลำตัวเพื่อชิ้นส่วนเมื่อกี้นี้มาติดเข้ากับด้านหลังเอวครับสำหรับรูปส่วนแขนข้างซ้ายจะเป็นการลงสีขาวตัดด้วยสีเทาอ่อนแล้วก็มีส่วนขอบที่เป็นสีแดงกับสีกันเมทัลโดยเราจะใช้รูสี่เหลี่ยมด้านหลังมาติดกับแกนสี่เหลี่ยมส่วนข้อมือครับแล้วก็โล่ส่วนแขนข้างขวาจะเป็นการลงสีขาวกับส่วนด้านล่างสีแดงและด้านในก็ยังมีสีกันเมทัลกับสีดำแล้วก็มีอาวุธกงล้อจักรกรัมแต่ไม่สามารถแกะออกมาได้โดยเราจะใช้รูสี่เหลี่ยมด้านหลังมาติดเข้ากับแกนสี่เหลี่ยมตรงข้อมือครับสำหรับส่วนโล่ด้านข้างเกราะหัวไหล่จะเป็นการทำสีน้ำเงินกับสีเหลืองตรงส่วนขอบแล้วก็ด้านหน้าจะมีสีขาวโดยจะมีสีกันเมทัลที่เป็นวงกลมครับสำหรับวิธีการติดตั้งเราจะเริ่มจากการนำเกราะหัวไหล่ที่อยู่ตรงด้านข้างดึงออกมาทางด้านนอกนะครับแล้วก็เลื่อนขึ้นมาทางด้านบนหมุนลงมาทางด้านในก็จะเห็นรูที่เราจะต้องใช้ติดแล้วครับแล้วเราก็จะหมุนแกนข้อต่อที่เก็บไว้ด้านในโล่ส่วนนี้ออกมาทางด้านนอกนะครับและใช้แกนที่อยู่ด้านนอกสุดมาติดเข้ากับรูที่อยู่ตรงด้านข้างเกราะหัวไหล่ได้เลยครับโดยที่แกนข้อต่อส่วนโล่จะเป็นแกนหมุนขึ้นกับหมุนลงทั้งหมด 2 ตำแหน่งด้วยครับสำหรับไฮโซ launcher จะเป็นการใช้แกนข้อต่อเหล็กหรือ die-cast ที่มีความแน่นมากส่วนเกราะด้านนอกจะมีสีน้ำเงินสีขาวแล้วก็เพิ่มรายละเอียดด้วยสีเหลืองและสีแดงโดยที่ส่วนโค้งด้านในรวมถึงปากกระบอกปืนจะเป็นสีกันเมทัลครับโดยวิธีการติดตั้งจะใช้ข้อต่อที่มีรูสี่เหลี่ยมมาติดเข้าแกนสี่เหลี่ยมที่อยู่ด้านหลังลำตัวทั้ง 2 ตำแหน่งครับและด้านในข้อต่อที่เป็นชิ้นส่วนสี่เหลี่ยมก็ยังมีการปั๊มตัว L ตัว R เพื่อใช้ในการบอกข้างด้วยครับแล้วก็มีจุดขยับด้วยนะครับโดยจุดแรกที่ติดกับแกนสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านหลังของตัว R2 ก็จะทำหน้าที่หมุนขึ้นมาทางด้านหลังก็หมุนขึ้นมาทางด้านหน้าได้นะครับจุดที่ 2 จะทำหน้าที่หมุนออกมาทางด้านนอกแล้วก็หมุนเข้ามาทางด้านในอีกแนวแบบนี้ได้นะครับจุดที่ 3 ก็ยังทำหน้าที่หมุนขึ้นกับหมุนลงได้ต่างหากด้วยครับและตรงกระบอกปืนส่วนนี้ก็ยังมีแกนหมุนขึ้นหมุนลงได้ต่างหากครับแล้วถ้านำมาเปรียบเทียบกับ R1 จากลาย Riobot ก็จะมีส่วนสูงระดับหน้าอกครับเราก็จะมีส่วนสูงที่เกือบเท่ากับ Destiny Gundam Spec 2 ที่มาจากสเกล HG ด้วยครับแล้วถ้านำมาเปรียบเทียบกับกันเลออนที่มาจากสเกล HG ก็จะมีส่วนสูงอยู่ที่ระดับหน้าท้องครับและถ้านำมาเปรียบเทียบกับ Victory Mask จากลาย SMP ก็จะมีส่วนสูงอยู่ที่ระดับหน้าอกครับสำหรับมือที่มาเปลี่ยนคู่แรกนะครับก็จะเป็นลักษณะการกำหมัดครับคู่ที่ 2 ก็จะเป็นมือที่ใช้ในการถืออาวุธครับและคู่ที่ 3 ก็จะเป็นลักษณะการกางนิ้วแยกออกจากฝ่ามือครับส่วนวิธีการเปลี่ยนมือเราจะเริ่มจากการนำส่วนมือที่ติดมากับหุ่นตั้งแต่ทีแรกพร้อมกับด้านในข้อมือส่วนนี้แกะแยกออกมาครับแล้วเราก็จะใช้ชิ้นส่วนด้านในข้อมือที่มาเพิ่มเติมนะครับมาติดเข้ากับส่วนมือที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนนะครับแล้วก็นำส่วนด้านในข้อมือส่วนนี้เข้ามาติดตั้งกับเกราะข้อมือให้เป็นเหมือนเดิมได้เลยครับและมือที่มาเปลี่ยนทั้งหมด 3 คู่ก็ยังมีขนาดที่ใหญ่กว่ามือที่ติดตั้งกับตัว R2 มาตั้งแต่แรกด้วยครับสำหรับอาวุธ Magna Beam Rifle จะเป็นการลงสีกันเมทัลหรือสีเทาเข้มแบบเงาแล้วก็มีส่วนลำกล้องที่เป็นสีขาวโดยที่พานท้ายจะมีจุดขยับเป็นแกนหมุนขึ้นกับหมุนลงและวิธีการถือก็เป็นเพียงการนำด้ามจับมาใส่เข้ากับมือที่ใช้ในการถืออาวุธแบบตรงๆได้เลยครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนร่างเพื่อนำไปรวมร่างกายเป็น SRX นะครับเราจะเริ่มจากการนำส่วนแขนข้างซ้ายแกะแยกออกมาก่อนครับแล้วก็นำส่วนมือหมุนมาติดกับส่วนด้านในข้อมือให้เป็นแบบนี้ได้เลยนะครับหลังจากนั้นเราดึงชิ้นส่วนที่อยู่ด้านในข้อมือส่วนนี้ค่อยๆดึงออกมาทางด้านนอกครับเพื่อที่จะนำส่วนมือเก็บเข้ามาด้านในข้อมือแล้วก็ชิ้นส่วนสีเหลืองที่เราเก็บไว้ด้านในข้อมือส่วนนี้หันออกมาทางด้านนอกแทนนะครับแล้วก็นำส่วนข้อศอกเลื่อนเก็บเข้าไปด้านในต้นแขนครับนำส่วนโล่ที่อยู่ตรงด้านข้างแกะออกมานะครับแล้วก็หมุนแกนสี่เหลี่ยมที่เป็นสีเทาเข้มส่วนนี้ออกมาทางด้านนอกครับแล้วก็ใช้แกนสี่เหลี่ยมที่เราหมุนออกมาทางด้านนอกเมื่อกี้นี้มาติดเข้ากับร่องที่อยู่ด้านหลังต้นแขนให้เป็นแบบนี้ได้เลยครับเราก็นำส่วนเกราะหัวไหล่ที่อยู่ตรงด้านข้างหมุนขึ้นมาทางด้านบนเพียงแค่นี้ก็จะเป็นส่วนเอวข้างซ้ายของ SRX แล้วครับสำหรับแขนข้างขวาเราก็เริ่มจากการนำส่วนแขนแยกออกมาครับเราก็นำส่วนมือหมุนขึ้นมาติดกับส่วนด้านในข้อมือแล้วก็ตามด้วยการนำด้านในข้อมือส่วนนี้แกะออกมาครับเพื่อที่จะนำส่วนมือเก็บเข้ามาด้านในข้อมือได้เลยนะครับแล้วก็นำส่วนข้อศอกเลื่อนขึ้นมาทางด้านบนต้นแขนให้เป็นแบบนี้ครับแล้วก็นำส่วนโล่ด้านข้างแขนแกะแยกออกมานะครับแล้วก็หมุนแกนสี่เหลี่ยมที่เราเก็บไว้ทางด้านในส่วนนี้หมุนออกมาทางด้านนอกครับแล้วเราก็จะใช้แกนสี่เหลี่ยมมาติดเข้ากับร่องที่อยู่ตรงด้านหลังต้นแขนให้เป็นเหมือนอีกข้างได้เลยครับแล้วนำส่วนเกราะด้านข้างหัวไหล่ส่วนนี้หมุนขึ้นมาทางด้านบนได้เลยนะครับเพียงแค่นี้จะกลายเป็นส่วนเอวข้างขวาของ SRX แล้วครับสำหรับส่วนขาข้างซ้ายเราก็ต้องนำออกมาจากหว่างขาครับแล้วก็แยกเกราะข้อเท้าออกมาครับแล้วก็แยกส่วนเท้าออกมาเป็น2ส่วนเพื่อนำส่วนข้อเท้าแกะออกมาครับเราก็นำส่วนข้อเท้าเก็บเข้าไปด้านในเกราะโดยจะใช้แกนหมุนทั้งหมด2ตำแหน่งครับแล้วก็ดึงส่วนหัวเข่าลงมาทางด้านล่างหมุนเกราะส่วนขาลงมาทิศทางตรงข้ามแล้วด้านในต้นขาส่วนนี้จะมีแกนข้อต่อที่เราต้องหมุนออกมาทางด้านนอกก็จะเปลี่ยนกลายเป็นเกราะหน้าอกของ SRX ข้างซ้ายครับส่วนขาข้างขวาเราก็ต้องนำออกมาจากส่วนหว่างขาครับเราก็แยกเกราะข้อเท้าออกมานะครับนำส่วนเท้าแยกออกมาเป็น2ส่วนได้เลยนะครับเพื่อทำการนำส่วนข้อเท้าส่วนนี้แกะออกมาครับแล้วก็นำส่วนข้อเท้าหมุนเก็บเข้าไปในเกราะครับแล้วก็ดึงส่วนหัวเข่าลงมาทางด้านล่างหมุนเกราะส่วนขาลงมาทิศทางตรงข้ามแล้วก็นำแกนข้อต่อที่เก็บด้านในต้นขาออกมาทางด้านนอกนะครับเพียงแค่นี้ก็จะกลายเป็นหน้าอกข้างขวาของ SRX ครับส่วนตรงกลางเราจะเริ่มจากการนำเกราะส่วนเอวแกะออกมานะครับแล้วก็นำชิ้นส่วนที่ติดด้านหลังเอวส่วนนี้แกะแยกออกมาเหมือนกันครับแล้วก็นำชิ้นส่วนที่อยู่ด้านในลำตัวตรงส่วนนี้หมุนออกมาทางด้านนอกติดกับเกราะด้านหลังครับแล้วก็นำส่วนวางขาที่เราติดกับส่วนต้นขาส่วนนี้หมุนเก็บเข้ามาทางด้านในตรงกลางวางขาได้เลยนะครับโดยสำหรับตรงส่วนนี้จะเป็นการใช้แกนข้อต่อที่เป็นไดแคสจะมีความแน่นอยู่พอสมควรเลยครับแล้วก็เปิดส่วนเกราะหน้าอกทั้งสองข้างออกมาทางด้านนอกนะครับเพื่อทำการหมุนส่วนหัวมาติดกับส่วนด้านในหน้าอกได้เลยนะครับนำชิ้นส่วนที่อยู่ตรงด้านหลังส่วนนี้หมุนขึ้นมาทางด้านบนครับแล้วก็นำส่วนตรงกลางวางขาที่เป็นส่วนไดแคสส่วนนี้หมุนเก็บลงมาด้านในลำตัวได้เลยนะครับเพียงแค่นี้จะเป็นส่วนหน้าท้องของ SRX แล้วครับสำหรับไฮโซลันเชอร์ขั้นตอนแรกจะต้องนำแกนข้อต่อที่ตรงด้านล่างสุดหมุนขึ้นมาติดแกนข้อต่ออันด้านบนส่วนนี้ได้เลยนะครับแล้วหลังจากนั้นเราทำการหมุนแกนข้อต่อส่วนนี้มาทางด้านหลังนะครับแล้วก็ตามด้วยหมุนส่วนพานท้ายลงมาปิดข้อต่อที่เป็นเหล็กได้เลยนะครับแล้วก็นำชิ้นส่วนที่อยู่ตรงด้านบนด้านนอกสุดส่วนนี้แกะออกมาครับเราก็นำชิ้นส่วนที่เราแกะออกมาเมื่อกี้นี้มาติดเข้ากับด้านในโล่ส่วนเกราะหัวไหล่ครับแล้วเราก็จะนำโล่ส่วนเกราะหัวไหล่มาใส่เข้ากับส่วนพานท้ายครับแล้วก็หมุนส่วนกระบอกปืนมาทางด้านนอกนะครับเราก็นำชิ้นส่วนสีน้ำเงินส่วนนี้แกะออกมาแล้วก็นำส่วนปากกระบอกปืนแกะออกมาเหมือนกันครับแล้วก็นำเกราะสีขาวที่ติดอยู่ด้านบนปากกระบอกปืนส่วนนี้แกะออกมานะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะนำแกนสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านในส่วนนี้มาติดเข้ากับหลังฝ่ามือครับส่วนอีกข้างเราก็ต้องแกะออกมาจากปากกระบอกปืนนะครับแล้วก็ใช้แกนสี่เหลี่ยมมาติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านหลังฝ่ามือให้เป็นเกราะหลังฝ่ามือครับแล้วก็ส่วนนิ้วก็ยังมีจุดขยับด้วยนะครับโดยที่จุดแรกสุดจะอยู่ตรงส่วนโคนนิ้วจะเป็นการใช้แกนข้อต่อที่เป็นบอลจอยนะครับและแต่ละนิ้วตามส่วนข้อนิ้วทั้งหมด2ตำแหน่งก็จะเป็นการใช้แกนหมุนครับแล้วเราก็ใช้แกนสี่เหลี่ยมตรงปากกระบอกปืนมาติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านในชิ้นส่วนสีขาวให้เป็นแบบนี้ครับแล้วก็นำส่วนเกราะสีน้ำเงินส่วนนี้เข้ามาติดได้เลยครับเราก็จะนำแกนสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านบนสุดมาใส่เข้ากับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านล่างฝ่าเท้าได้เลยนะครับเพียงแค่นี้จะแปลงเป็นส่วนแขนข้างซ้ายของ SRX เรียบร้อยครับส่วนอีกข้างเราก็ต้องหมุนแกนข้อต่อที่ตรงด้านล่างสุดขึ้นมาติดกับชิ้นส่วนที่ตรงด้านบนส่วนนี้นะครับแล้วก็หมุนมาทางด้านหลังแล้วก็นำส่วนพานท้ายหมุนลงมาทางด้านล่างเพื่อปิดแกนข้อต่อที่เป็นเหล็กส่วนนี้ได้เลยครับแล้วก็นำชิ้นส่วนที่ตรงด้านบนด้านนอกสุดส่วนนี้แกะออกมาครับแล้วก็นำมาติดเข้ากับด้านในโล่ส่วนเกราะหัวไหล่ได้เลยครับแล้วก็นำส่วนโล่มาติดเข้ากับส่วนพานท้ายครับแล้วก็หมุนส่วนกระบอกปืนมาทางด้านนอกนำชิ้นส่วนสีน้ำเงินส่วนนี้ดึงออกมาแล้วก็นำปากกระบอกปืนแกะออกมาด้วยครับแล้วก็นำส่วนเกราะสีขาวที่อยู่ตรงด้านบนปากกระบอกปืนทั้งสองข้างแกะออกมาครับแล้วก็ใช้แกนสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านในเกราะสีขาวทั้งสองข้างนะครับมาติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านหลังฝ่ามือได้เลยครับแล้วก็ใช้แกนสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านบนปากกระบอกปืนมาติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านในชิ้นส่วนสีขาวครับแล้วก็นำชิ้นส่วนสีน้ำเงินส่วนนี้เข้ามาติดได้เลยครับแล้วก็ใช้แกนสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านบนของไฮโซลันเชอร์มาใส่เข้ากับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านล่างฝ่าเท้าตรงกลางได้เลยนะครับเพียงแค่นี้ก็จะกลายเป็นแขนข้างขวาของ SRX เรียบร้อยครับแล้วเราก็จะใช้แกนสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านในกรอบกระโปรงด้านหน้าของตัว R1 มาใส่เข้ากับด้านในหน้าท้องตรงส่วนด้านหน้าจะมีรูสี่เหลี่ยมให้เราติดนะครับและส่วนข้างใต้หว่างขาของตัว R1 ก็จะมีรูสี่เหลี่ยมเราจะนำมาติดเข้าแกนสี่เหลี่ยมตรงส่วนนี้ได้เลยครับแล้วก็กางส่วนขาของตัว R1 ออกจากกันครับแล้วก็นำชิ้นส่วนสีน้ำเงินที่เราแกะแยกออกมาจากตัว R2 ตั้งแต่แรกมาติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านหลังทั้งหมด 3 ตำแหน่งให้เป็นแบบนี้ครับเราก็ใช้แกนสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงข้อต่อของเกราะกระโปรงด้านหลังมาติดเข้ากับชิ้นส่วนเมื่อกี้นี้แล้วก็หมุนเกราะกระโปรงด้านหลังขึ้นมาทางด้านบนครับแล้วเราก็จะใช้ชิ้นส่วนที่ใช้ในการรวมร่างกายเป็น SRX อีกชิ้นหนึ่งมาใส่เข้าบริเวณตรงเกาะกระโปรงด้านหน้าของตัว R1 ให้เป็นแบบนี้ได้เลยครับเราก็นำชิ้นส่วนที่ตรงด้านในหน้าท้องตรงส่วนนี้มาติดกับชิ้นส่วนที่ใช้ในการรวมร่างเป็น SRX ครับแล้วเราจะใช้ชิ้นส่วนที่เคยติดด้านหลังเอวของตัว R2 มาใส่กับช่องว่างตรงด้านในหน้าท้องตรงส่วนนี้ได้เลยนะครับระหว่างชิ้นส่วนที่อยู่ตรงด้านในที่เราหมุนไปติดกับชิ้นส่วนที่ใช้ในการรวมร่างกายเป็น SRX ให้เป็นแบบนี้ครับแล้วก็นำชิ้นส่วนสีเหลืองที่อยู่ตรงด้านบนหน้าอกข้างซ้ายแกะออกมาครับแล้วก็นำมาติดเข้ากับร่องสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านข้างลำตัวของ R1 ครับแล้วเราก็จะใช้แกนวงกลมทั้งหมด2ตำแหน่งกับรูสี่เหลี่ยมอีก1ตำแหน่งที่ด้านในหน้าอกข้างซ้ายของ SRX มาติดเข้ากับด้านข้างลำตัวของ R1 ให้เป็นแบบนี้ครับแล้วเราก็จะนำแกนข้อต่อที่เป็นสีเทาเข้มเก็บเข้ามาทางด้านในแล้วก็ตามด้วยใช้แกนหมุนที่เป็นสีน้ำเงินส่วนนี้ทั้งหมด2ตำแหน่งค่อยๆหมุนส่วนหน้าอกมาติดกับส่วนลำตัวของ R1 แบบนี้ครับส่วนหน้าอกข้างเราก็ต้องแกะชิ้นส่วนที่เป็นสีเหลืองออกมาครับเราก็ใช้แกนสี่เหลี่ยมมาติดเข้ากับด้านข้างลำตัวของ R1 ครับแล้วก็ใช้แกนวงกลมทั้งหมด2ตำแหน่งกับรูสี่เหลี่ยมอีก1ตำแหน่งมาติดเข้ากับด้านข้างลำตัวของ R1 ได้เลยครับเราก็นำข้อต่อที่เป็นสีเทาเข้มเก็บเข้ามาทางด้านในแล้วก็ใช้แกนหมุนทั้งหมด2ตำแหน่งค่อยๆหมุนส่วนหน้าอกมาติดกับลำตัว R1 ได้เลยนะครับและสำหรับตรงหน้าอกด้านหน้าตรงส่วนนี้ก็จะมีแกนสี่เหลี่ยมเพื่อนำมาติดเข้ากับร่องสี่เหลี่ยมที่อยู่หน้าอกอีกข้างครับแล้วเราก็จะใช้ชิ้นส่วนที่เคยติดอยู่ด้านในเกาะกระโปรงด้านหลังของตัว R1 มาติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมทั้งหมด2ตำแหน่งแล้วก็ตามด้วยแกนวงกลมทั้งหมดอีก2ตำแหน่งที่ตรงเกาะกระโปรงด้านหลัง R1 ครับแล้วก็นำแกนสี่เหลี่ยมที่เราเก็บไว้ด้านในหลังขาส่วนนี้หมุนออกมาทางด้านนอกแล้วก็หมุนส่วนหัวเข่าขึ้นมาทางด้านบนเพื่อใช้แกนสี่เหลี่ยมติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมตรงส่วนด้านหลังครับส่วนอีกข้างเราก็ต้องหมุนแกนสี่เหลี่ยมที่เราเก็บไว้ทางด้านในหลังขาส่วนนี้ขึ้นมาทางด้านบนแล้วก็ทำการงอหัวเข่าเพื่อใช้แกนสี่เหลี่ยมมาติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านหลังครับแล้วก็นำเกาะข้อเท้าข้างซ้ายของ R2 มาติดเข้ากับส่วนแขนข้างขวาของตัว R1 ครับแล้วก็นำมาติดเข้าแกนที่อยู่ตรงด้านบนหน้าอกข้างซ้ายครับส่วนเกาะข้อเท้าข้างขวาเราจะนำมาติดเข้ากับส่วนแขนข้างซ้ายของตัว R1 ครับเราก็นำมาติดเข้าแกนวงกลมที่อยู่ตรงเกาะหน้าอกข้างขวาได้เลยครับแล้วเราก็จะใช้แกนสี่เหลี่ยมที่ใส่กับส่วนเท้าของ R2 มาติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านข้างหน้าอกครับแล้วก็ดึงส่วนคอของ R1 ขึ้นมาทางด้านบนแล้วก็หมุนส่วนเข่าด้านข้างหัวไปทางด้านหลังได้เลยครับเราก็นำส่วนหัวของตัว SRX มาใส่กับส่วนหัวของ R1 ได้เลยครับเพียงแค่นี้ก็จะรวมร่างกายเป็นช่วงบนของ SRX เรียบร้อยครับสำหรับดาบ Z.O. sword จะถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมด 2 ส่วนโดยที่ส่วนแรกจะเป็นด้ามจับที่ติดกับกระบังดาบแล้วก็มีใบดาบที่ใช้เล่นกับพาตอนที่ SRX กำลังดึงดาบออกจากหน้าอกครับและส่วนที่ 2 จะเป็นใบดาบที่เป็นผ้าใสสีเขียวที่มีความยาวประมาณ 27 เซนติเมตรแล้วก็ใช้ชิ้นส่วนที่ติดกับแกนฐานมาใช้ติดกับส่วนมือเพื่อใช้ในการถือโดยที่ด้ามจับจะมีการลงสีทั้งสีขาวสีแดงแล้วก็สีกันเมทัลและกระบังดาบก็จะเป็นสีเหลืองครับแล้วก็มีอีก 3 ชิ้นส่วนที่ไม่ได้ใช้สำหรับตัว R2 Powered ด้วยครับโดยสรุปในความคิดเห็นของผมนะครับหลังจากที่ผมได้ลองเล่นแล้วต้องใช้ประโยคที่ว่าให้จุดขยับมาเป็นของแถมเพราะว่าเป็นการใช้ข้อต่อเหล็กแล้วก็มีขนาดของแต่ละส่วนอย่างไฮโซลันเชอร์ที่จะทำให้ข้อต่อที่ไม่ใช่เหล็กต้องรับน้ำหนักพอสมควรเหมือนกับการถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในการรวมร่างโดยเฉพาะซึ่งถ้าจะให้เปรียบเทียบกับ R1 ก็จะเห็นความแตกต่างกันอย่างชัดเจนครับแต่ถ้าใครที่ชอบงานเหล็กแน่นๆน้ำหนักเยอะๆผมมองว่าคุ้มเลยครับกับในราคาที่เราจ่ายไป 6,000 บาท และสำหรับการลงสีทำมาได้ค่อนข้างโอเค แต่ตอนที่เราขยับแนะนำให้ระวังโดยเฉพาะส่วนที่เป็นสีขาวจะมีโอกาสเลอะสีอื่นได้ง่ายครับสำหรับขั้นตอนการเปลี่ยนร่างเพื่อใช้ในการรวมร่างกายเป็น SRX ก็มีความซับซ้อนครับแต่จะมีแค่บางส่วนที่แอบหลุดง่ายอย่างเช่นส่วนโล่ที่มาติดเป็นเกราะหัวไหล่แล้วก็ส่วนแกนสี่เหลี่ยมตรงส่วนข้อมือเพราะแกนสี่เหลี่ยมมีความยาวไม่มากแต่ส่วนมือเราก็ยังสามารถนำมาเล่นกับไฟ black light ได้ด้วยซึ่งตรงส่วนนี้ต้องขออภัยที่ทางผมไม่มีไฟ black light ครับและสำหรับรายละเอียดของ SRX อย่างพวกจุดขยับจะขอลงในคลิปสำหรับการรวมร่างนะครับและถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับและถ้าใครชอบสำหรับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ